ถอดบทเรียนไข้หวัดใหญ่สเปนที่ระบาดเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีก่อน ไข้หวัดใหญ่สเปนเริ่มมีการระบาดเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีผู้แพร่เชื้อไข้หวัดใหญ่เลยเรียกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่มรณะ มีคนเสียชีวิตมากในมหาสงครามนี้มากกว่าถึงสามเท่า จาก สิบเจ็ด ล้านเป็น ห้าสิบ ล้านคน แต่โอกาสที่ไข้หวัดใหญ่จะแพร่ระบาดรุนแรงไปทั่วโลกอีกหรือไม่ ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีครั้งไหนที่ใหญ่เท่ากับครั้งเมื่อมีการระบาดไข้หวัดใหญ่สเปนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด โลกได้เผชิญกับไข้หวัดใหญ่ซึ่งมีความรุนแรงมากที่สุดมากถึง มีผู้เสียชีวิตมากถึง ห้าสิบ ล้านคนนะครับ และ เรามีโครงการฉีดวัคซีนกันอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะวัคซีนไข้หวัดใหญ่ จึงทำให้ผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ลดลงเรื่อยๆ และด้วยความก้าวหน้าทางด้านการสื่อสาร ก็ทำให้โลกสามารถรับมือกับการระบาดของไข้หวัดใหญ่ได้เร็วขึ้น การวัดไข้ด้วยประหลอดอัจฉริยะซึ่งสามารถรู้ว่าเรามีไข้หรือเปล่า ช่วยบ่งชี้ของการระบาดของไข้หวัดใหญ่ได้ และเราสามารถตรวจ ได้จากแบบจำลองคอมพิวเตอร์ ซึ่งช่วยให้คาดการณ์การแพร่ระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นของไข้หวัดใหญ่ได้ในอนาคต และด้วยความก้าวหน้าทางด้านคมนาคมในปัจจุบัน การขนส่งเครื่องบินโดยสารทางเรือ ก็ทำให้การแพร่ระบาดของโรครวดเร็วมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ รวมถึงการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ก็ทำให้เกิดการ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B สายพันธุ์ C ซึ่งสามารถแพร่ไปยังสัตว์ชนิดต่างๆ รวมถึงคนเราด้วยนะครับ และหากเชื้อไวรัสดื้อยา เราก็ต้อง จัดการพัฒนายาตัวใหม่ๆ ให้ต่อสู้กับเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่มีการกลายพันธุ์ไปมากขึ้น และเราต้องรับมือได้ดีกว่าเมื่อ หนึ่งร้อย กว่าปีก่อนแล้วนะครับ ด้วยการฉีดวัคซีนเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานของเรา และการระบาดครั้งใหญ่ในครั้งนี้ แบบ ไข้หวัดใหญ่สเปนอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเราไม่มีการป้องกันและก็ไม่มีการฉีดวัคซีน และคำแนะนำการป้องกันการแพร่ระบาดไข้หวัดใหญ่เมื่อปีคศ หนึ่ พันเก้าร้อยสิบแปด ได้แนะนำให้ทุกคนจะต้องล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อกำจัดเชื้อออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ รวมถึงการที่จะต้องสวมแมสอย่างมิดชิด ถ้าเวลามีไอ มีจาม หรือมีน้ำมูกไหล เพื่อป้องกันเชื้อไม่ให้แพร่กระจายจากตัวเราออกไป และป้องกันเชื้อจากภายนอกเข้ามาสู่ตัวเราด้วยนะครับ